ไม่ใช่ล่าสุดเราก็สักประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะที่เราดูข่าวกันว่าที่แบบมีเหตุการณ์เด็กไปทะเลาะวิวาทใส่หมวกกันน็อกไปยิงกันแล้วโดนลูกหลงไปถึงครูเสียชีวิตเนี่ย อันในมุมนี้ก่อนพี่นกคิดเห็นยังไง
ถ้าตีกันนะบางทีอะแต่สมัยพี่เรียนพี่ไม่เคย ทำให้ใครโดนนะสมัยเรียนอะคุยแบบเต็มปากเลยพี่คุยได้เลยว่าพี่จะตีกันหรือกับใครนะแต่ถ้าเป็นพี่เองนะพี่ไม่เคย
อ่า
ไปโดนคนอื่น
อ่า นะครับคือรอบคอบว่าคนข้างนอกเขาไม่เกี่ยว
พี่ไม่เคย ใช่พี่ไม่เคยแบบว่ายิงมั่วหรือว่าฟันเขามั่ว
อืม
ใช่ป่ะต้องเจาะจงเลยแบบว่าไม่นอกเหนือกว่านั้นอ่ะ
อ่า นะฮะอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะนี่จากรุ่นใหญ่ที่เคยพูดมานะไม่ใช่แบบวันนี้โอ้โหอะไรไม่รู้มั่วซั่วลูกหลงคนข้างทางเสียชีวิตอ่ะและเรื่องโรงเรียนแบบนี้เกี่ยวไหมพี่อย่างเงี้ยถ้าตีกันแบบนี้ต้องปิดโรงเรียนในความคิดเห็นของพี่อ่ะ
ใช่ จริงๆแล้วโรงเรียนอ่ะมันเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกแต่จริงๆอ่ะถ้า จะปิดมันปิดไม่ได้ไม่น่าสมควรปิดอ่ะเพราะอย่างโรงเรียนผมอ่ะตอนเรียนบูอ่ะ โรงเรียนผมสั่งปิด
ครับ
โดนกระทรวงสั่งปิด